พ่อตัดผมหนู ผมหนูยาวลูกแผ่นดิน ไม่ร้องไห้ลูก
ตัดผมหล่อๆตัดผมหล่อๆประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยข้างไทยทุกส่วน อยู่ลำลงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม่รักสมัคร ที่ ไทยไม่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี สเลิงประเทศชาติไทยทวี